1-0 ซุปเปอร์ได้แต่ เอาละ
เฮ้ยกิโลเอามาไหน
ต้องสู้ สองสักครู่ให้ราคานิ่งขออภัย นักกีฬาพร้อม สองเดี๋ยว ขออภัยนิดนึงนักกีฬาไอ้ของนอกเข้าสนามไม่เอานะเกมไหลลื่นนะครับ เกมกำลังไหลลื่นนะครับเดินเข้าสนามมีผลแน่ มีผลแน่นะ ผู้จัดก็พยายามจะระวังเพื่อผลประโยชน์แก่นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ พร้อม เดี๋ยวให้นิ่งดีกว่าสักครู่ขออภัยจริงๆ ขออภัยจริงราคากำลังเปิด มีเลขพลอยด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
เอาไหนพี่เตี้ยเอาไหน
มาชม
เตี้ยเอาไหน
option ที่2นะครับ
54 ลอง800
2
อันนี้เนี่ย
ก็เสมอนะ
1,100
ผมเอาอีก1,000ได้ไหม
รู้นะ 1,000
รักเสมอไหนนี่ เอาไป1,000เอาไป1,000
ผมเหมือนไทยนะเตี้ย
เอาคนละ500ปะ
2 0
เซเว่นมีตังถึง100ไหม แบงค์20
ไม่มีอ่ะไม่มีสักใบ
ก็
ใส่ซองผ้าเปล่า
วันนี้
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับมาชม option ที่ 2นะครับ
รบกวนเล็กน้อยขออภัยนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมจริงๆนะครับ
เหลี่ยมนี้เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ
ใครจับกับพม่านี่เร็วเขาจำไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาเอา นะครับ ดูหน่อยดูหน่อย ผู้จัดก็ต้องทำหน้าที่หลายอย่าง
นะครับ
เนี่ยใครจับกับเขาถ้าไม่มีจะยกเลิกนะครับถือว่ายังไม่ได้ไม่เสียนะ
เหลี่ยมนี้ อ๋อครับคู่เอกวันนี้ option ที่2นะครับ
ถ้าไม่มียกเลิกนะคนที่จับกับพม่าเสื้อเขียวนะ
หลังจาก option แรกนะครับ พม่าหยองชนะไปด้วยสกอร์
มีไหม
13-9
ไม่มียกเลิกนะคนที่จับก่อนหน้านี้นะเป็นพยานช่วยกันทั้งสนามนะครับ
เหลี่ยมหัว วันนี้มาดู นะครับเหลี่ยมข้ามฟรีไม่มีบล็อก
ชนะแน่นอน
เสิร์ฟฟรี
2-0
ครับ 2-0 ครับติ๊บเสิร์ฟมาหยองเปิดเอาครับลูกนี้พม่าครับ โอ้โหครับอาโนพม่า กับพม่าหยอง พม่าไม่ใส่รองเท้าทั้งสองข้างนะครับตัวทำต้องบอกว่าเหยียบขึ้นเหยียบกับ
2
ขึ้นเตะนะครับแลกหมัดกันเสิร์ฟฟรีปั่นได้ครับปั่นเข้าไปครับตะเปิดไม่ออกก็ต้องลากเล่นครับลูกนี้เตะ โอ้โหลูกนี้
แอดมินเพจ ลองดูโทรศัพท์กันด้วยนะครับแรงนะมีเขต นะครับอย่าหลบสักคนนะแพ้อยู่ด้วยนะมี
เดี๋ยวเอาอีกไหม
เพจนะครับ
ไอ้พันไหม
เทเว่เล่นฝั่งไหน
ข้ามไทย
เหรอ
เอาไหม
ผมไม่เอา ลูกทำฝั่งนู้นดีกว่า เทเว่ลูกทำฝั่งนู้นดีกว่า
ผมว่ามันรับลูกเสิร์ฟได้แล้ววันนี้รับลูกเสิร์ฟได้แล้วมั้ย
รับได้ก็ปิดประตูแพ้เลย ครับยกเข้าไปครับ ลูกนี้ครับ เอาครับ เตะลูกนี้ครับโอ้โห เอาแล้วครับ พม่าตอนนี้ตกเป็นรอง นะครับ
ผู้โอกาสไปเรียนเบียร์บอก
พี่น้องกันนะหน้าเหมือนกันเลย
ฮะ
ไอ้เนี่ยพม่าเนี่ย เสื้อขาวไอ้เนี่ยเหมือนกันเลย
ไหน
ไอ้เสื้อขาวเนี่ย
พี่น้องเปล่าวะ
พี่น้องเหมือน หน้าเหมือนกันเลยนะ
<laughs> ฝาแฝด ใช่ใช่ฝาแฝดใช่
เหมือนไหม
ลองถามดูเลย
เหมือนเลยไอ้เสื้อขาวไอ้นู่นน่ะ
ฝาแฝดจำไม่ได้นะเนี่ยเปลี่ยนตัวได้นะ เสิร์ฟมา เนี่ยอาโนครับหยอง ป่าลูกนี้ครับติ๊บเกี่ยวได้ครับ ตะเตะลูกนี้ครับโอ้โห
มันเป็นยังไงครับ
เอาแล้วครับ
เสิร์ฟ หัวปั่นไปเลยครับ
อันนี้แค่เหยียบอย่างเดียวถ้าเสิร์ฟไม่กินมันจบ
ใช่ใช่
โอกาสเกี่ยวเยอะ
น่าจะเป็น5หรือเปล่า
ครับ5-0นะครับเสิร์ฟมาครับ หยองครับ ยก ยังไงครับอาโนนี่ไม่ข้าม
จะเหนื่อยครับ น้องเหนื่อยเองนะครับ ว่าตีหัว เป็นชั่วโมงครับเมื่อกี้ครับ โอ้โห
ครับตอนนี้ฝั่งพม่ายังจูนเครื่องไม่ติดนะครับ
เป็นฝั่งพม่าชนะไทยนะ แต่เหลี่ยมหัวนะเป็นไทย
โอ้เหลี่ยมนี้ใส่นะครับเขาเล่นพม่านะก่อนเตะ ตอนนี้เหลี่ยมใสกำลังจะแพ้ เราจะแพ้ขาดแพ้น็อก
มีจาก 15,000
เหรอ
ชั่วโมง
พม่าเล่นฝั่งไหน
ฝั่งไทย
เหรอ
ไอ้เต้หมื่น เต้หมื่นแล้วใครอีก5,000
เหรอ
หลายท่านตัดยังไม่ได้ข้าม ไม่ถึง 6-0
6-0ครับเสิร์ฟหยอดครับตรงนี้ไม่ข้าม
มา ลูกเสิร์ฟของพม่านะครับจะปั่นดีขนาดไหนนะครับ ทำลายเกมฝั่ง คนไทยได้ไหมครับ
ห้าลองห้า ห้าลอง
2 0-6
ครับพม่าปั่นแล้วครับตรงนี้ครับ0-6เฮ้ยเปิดเสียครับเอาแล้วครับ ลูกนี้ทีเด็ดของพม่าอยู่ที่ลูกหมุนนะครับลูกปั่น
ไม่มีอะไรหรอกครับไม่เป็นเอง
ดีนะลูก
เสิร์ฟ ไม่แรงอะไรเท่าไหร่
ถ้าปั่นได้ก็ได้สู้นะครับ
แรงเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอก
ปั่นไม่ได้ก็หมดนะครับพม่า
พร้อม 1-6
เอาครับ1-6ครับอย่างครับ เปิดยังไง ติ๊บยกมาเตะโอ้โหลูกนี้ หลบให้ไวนะครับผมบอกก่อนนะครับ
โทรศัพท์แล้วก็มองดูอยู่นะ
ตาแตกได้นะครับ
เพจระวังด้วยนะทั้งน้องรักด้วยแล้วก็เพจด้วยนะครับ
สวัสดี FC ที่ยังไม่นอนนะครับเข้ามารับชมทุกท่านนะครับเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ก่อนลงสนามพม่าเป็นต่อใช่ไหมเหลี่ยมนี้
แต้ม1-6
1 จุดครับลูกนี้ปั่นครับตะเปิด ไงครับ เตะโอ้โหลูกนี้
เปลี่ยนทรง
หยองพม่าบอกจะรับยังไงลูกนี้
6-1
ครับอาโนครับหยองครับ มาลูกนี้เกี่ยวได้ครับอาทิตย์ทันไหมยังแก้ไขได้ครับตีเข่าครับยกหัวครับเอาหยอดครับลูกนี้โอ้โห กล้านะครับพม่า
เอาละ พร้อมนะครับ1-6
ครับ1-6ครับปั่นครับตะเปิด ครับ ลูกนี้เตะโอ้โหลูกนี้ ไม่ ลงนะครับลูกนี้ออก
แต้ม6-1
6-1ครับกระติบเตะมาติดหัวพม่าหยองครับยกเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับลูกเก่ง
เปลี่ยนทรง2ครับ1-6
1-6นะครับเอาครับลูกปั่นครับลูกกระติบรับง่ายๆครับตะมาเตะลูกนี้ครับโอ้โห มาหยองถึงกับเป่าปากนะครับ ลูกนี้
เหลี่ยมมัดมือครับผู้กองชิดกับพี่เล็กคาราบาว เชิญทิศวิทย์ครับมัดมือมัดเท้าครับ
ชมเหลี่ยมมัดมือนะเตียนะอย่าเพิ่งนอนนะ ผู้ชมเหลี่ยมมัดมือเล่นกันนะไปอีกฝั่งหนึ่งนะแพ้ข้ามฟรีนะอีกฝั่งหนึ่งก็มัดมือนะข้ามฟรีนะ มันแน่นะ
พร้อมครับ 6-1
เล็กคาราบาวนะ ผู้กองชิดนะ
เอาครับ6-1นะครับกระติบเสิร์ฟไม่ข้าม อย่าลืมนะถ้ากระติบหมดแรงนี่เสร็จเลยนะ เพราะอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะ
ครับผมพร้อมนะครับ1-6
ครับ1-6ครับ
แล้วก็ 2 6
6-1 ครับ
6-1ครับหยองเปิดหัวจังหวะแรกยกเข้าไปลูกนี้ตามน้ำครับเกี่ยวติดครับ
มา หยองครับ ยังอยู่
ครับยกมา
ติ๊บครับ
เอาโหลูกนี้กระติบน้อยไม่ทำนะครับลูกนี้ นึกว่าลูกข้ามหรือเปล่า เหลี่ยมนี้คือข้ามฟรีนะครับ
ข้ามฟรีครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วที่โยนขึ้นมาท่านี้นะ กะว่าจะเกี่ยว
1 ต่อ 6
นะฮะลูกเสิร์ฟ1-6ครับปั่นไป
ได้แต้ม
เปิดไม่ออกครับต้องลากเตะครับ
อย่างนี้ครับ
โอ้ยเกี่ยวได้ครับเอาครับ
เอาใหม่
เอาใหม่ครับโอ้โหลูกนี้
ลูกนี้ครับ
โหดมากครับ
โหดมากครับสำหรับเจ้าตะ ไม่ต้องห่วงนะ ขนาดเตะมา แรงขนาดนี้ครับเจ้า โนพม่า ขานะครับตีนนะไม่มีรองเท้ายังรับได้ครับ
2นะครับ 6-1
6-1ครับเสิร์ฟ
ไปแล้วขานมาแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้
ได้แต่
หยองเอาไม่อยู่นะครับลูกเสิร์ฟ
นักกีฬา
หยองนี่ไม่ชอบลูกเสิร์ฟฟรีนะครับ
ทีมจะไม่เปลี่ยน
นะครับแต่ลูกเสิร์ฟของกระติบมันฝานมาดีครับ
หยองอะเสิร์ฟท็อปมันไม่กลัวกลัวเสิร์ฟรองเท้า
2 7-1
นะครับ
เสิร์ฟฝาน
เสิร์ฟมา
มาอีกแล้วโดนหัวเอายังไงครับหัวไป
เปิดได้ครับ ยกลูกนี้ โอ้โหฟาวครับ
ว่า
หยองยก ลูกนี้ต้องบอกว่ายากนะครับตัวทำ
ได้มา2 แต้มครับ8-1ครับ โอ้สกอร์เหมือนกับ
8-1ขาดลอย
เหลี่ยมหัวอาทิตย์ที่แล้ว
สรุปแล้วมันสลับสับขาหลอก <laughs> เดี๋ยวนี้พม่าเป็นต่อ
เดี๋ยวนี้ผมว่าไปต่อ
เขาก็เล่นพม่ากัน
เขาเล่นพม่ากัน ไม่ว่ากันนะครับ เหมือนกับ เขาเล่นอะไรนะเขาเรียกเขาเล่นอะไรมายากลนะ
ตาย
ต้องสายตาดีๆ
เลย
สายตาดีๆครับสายตาดีครับสายตาดี
ครับมา สลับกันชนะตายแล้วครับขานอกเอาแล้วครับ
แล้วสลับกันอ๋อหยอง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 ทันไหมครับ
เอาครับ
ทันไหมโอ้โห
โอ้โหยังแก้ไขได้
แปรลูกนี้ครับ แต่ได้
ทักทายเจ๊นวยนะครับยังไม่นอน
เกมนี้
หน่วยมาตีหัวเจ๊หน่วย
แรงมากครับตะกร้อลูกละ270 บาทครับ
แล้วนอกรายการนอกรายการ
ลูกละ210 บาท
2
20 บาทนะ
1 ต่อ 8
1-8ครับ
1-8ครับตายครับขาดลอยครับ โอ้โหลูกเตะ
สู้ได้ครับลูกนี้ครับพอดีครับลูกนี้ครับ
มาแล้วเจ๊หน่วยขวัญสดมากเลยขวัญ
ขวั
สดมากเลยเกี่ยวเป็นขนมเลย
ญสดแล้ว
สดมาก
2นะครับ8-1
8-1 ครับ
8-1 นะครับเสิร์ฟมาหยองโอ้โหเปิดซ้ายครับหยองเปิดซ้ายเอา
ขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้ยยังอยู่ครับหัวไปครับ เหยียบลงมา
ลูกนี้ยังไงเหยียบยังไง
เอาโอ้ยกได้เหยียบไม่ได้ครับลูกนี้
อะ เหยียบแบบไหนลูกนี้
สะบัดแล้วสะบัดข้อแต่มันโดนปลายเท้าก่อน
เปลี่ยนจังหวะ
ที่ฟัง
เกมนี้ลงสนามมารับไป
นี่ปั่นมันม้วนรถเลย
นะนะ <laughs> ย้อนสอนนะ
ปั่นนะ เราสอน
ออกไปขยับรถไอ
ปั่น
FC ออกกลับมา9-1แล้วมันบอก
เหรอ
เฮ้ยชิโร่ไม่มีเสียงเว้ยชิโร่เสียงหายเว้ยเกมนี้เว้ย
กลับมา มันเป็นยังไงครับ
เข้ม
โอ้โหครับ
ชิโร่น้ำลายไม่มีเสียงเลยเว้ยเกมนี้เว้ย
อ๋อแก นึกว่าจะ ใช้เวลานานนะคู่นี้ครับ
ชิโร่น้ำลายไม่มีเสียงเลยเว้ย
กลับเป็นว่าใช้เวลาไม่นาน
ต่อ 13แต้มยังดีออกหมาขาวถอยนิดนึงลงเสิร์ฟหมาขาว
ตะกร้อเป็นไปได้ครับ
ลุ้นต่อครับพี่แจ้แต้มคือขาดแท้
โอ้มันก็ถือว่าได้
ฝั่งนี้รับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับเจนวย
สู้กันได้นะคู่นี้
ฝั่งพม่ารับลูกเสิร์ฟไม่ได้
โอ้ขอถอยนิดนึงอ่ะพร้อมครับ
การรับลูกเสิร์ฟติ๊บไม่อยู่
9-1
เพราะเสิร์ฟฟรีมันจะไปไวนะครับเสิร์ฟฟรี
มาแล้วครับนี่ครับ ใส่ตามไม่เลย
ตอนนี้พี่เล็กคาราบาวกำลัง
เหลี่ยมใสทำไมแพ้ขาดวะ
นะครับ ฟุตบอลในเหลี่ยมรับคือ
เหลี่ยมหัวเป็นรองนะ
เรียกหัวเป็นรอง
เหลี่ยมนี้เป็นต่อ
เดี๋ยวนี้เป็นต่อ
อะไรงงงงงง
นะ
1-9
งงดิ
สลับกันสลับกัน
ปั่นครับ เปิดเฮ้ยเปิดไม่ดีครับเอาครับล้นมาแล้วตีเข่าครับยกหัว เหยียบครับเหยียบ
โอ้โห มานะครับ
พม่าหยองกับพม่าโดนะครับ
ได้สองแต้มครับอย่างน้อยก็ได้ไปผลแล้วครับคนละแต้มครับฝั่งนี้ครับ
ตอนที่สอง ของทีมเมียนมาครับ
คือคู่นี้ขานอกไม่ได้เล่นเลยได้เล่นช็อตเดียว
เสียงเดียวตอนแรกเลย
ได้เล่นช็อตเดียวแล้วก็ไหลยาวเลย
ปล่อยตัวเลย
ไม่ออกไปกลับรถเหรอ
ไม่ได้ออกตัวเลย
ไม่ได้ออกตัวเลย
คือ
ออกไปขยับรถ
ปั่นครับ เปิด
นี่ครับพอดีคำครับนี่ครับ
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เปิดออกไปครับ
ไปขยับรถกลับมา 9-1
9-1 ก็ทำอะไรไม่ได้
9-2 ครับเสิร์ฟมา
ไม่นะครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับยังรับอยู่ครับเอา
โอ้ยังแก้ได้แล้วครับพม่า
ดีครับ เอาครับ
เอาไปเอามาเหลี่ยมนี้พม่าจะไม่เตะแล้วจะขอเตะเหลี่ยมหัวแล้วได้ไหมวันหลัง
หยองยกไม่ดีวันนี้หยองยกไม่ดียกต่ำ
รับลูกเสิร์ฟไม่นี่ไงรับลูกเสิร์ฟแล้วเป๋
ให้มันรับตี
อย่าลืมนะยกเจ้าหัวนะขามันยกไม่เป็นนะ
2-9 ครับ
ครับ 2-9ครับ
เอาไปโอ้โหเจ้าตา ลูกนี้ครับดีนะเป็นคนหนุ่มนะครับ โอ้โหลูกย้อนไปเลยนะ โอ้ย้อนมัน เกือบจะซันแบ็กได้
ออกตัวพ้นแล้วสบายแล้ว
เหรอ
เลยนะครับลูกนี้ครับ
ฉลาดเนี่ย
ออกตัว11 300 3 ตัว52ไว้
2ครับ 9
เหรอ
2,000พ้นแล้ว
5-2ก็ออก
52ลอง 2,000
รับอยู่ครับหลังเท้าไปอีกรอบนึงนี่ครับมาแล้วครับแต้มครับ
ลูกนี้ลงนะครับชิงเท่าไหร่ครับชิง
60,000
กว่านิดนะครับพวกนี้ครับเตะได้ครับ
คู่นี้
เหมือนกัน2เซตเลยเซตละ30,000ไอ้ข้างละ30,000
อ๋อ 60,000 นะครับ 60,000 นะครับเขาบอกถามว่าชิงเท่าไหร่
มากแล้วนะครับคุณเอ
เหมือนอย่างที่แล้วเลย
มีโอกาสที่จะเก๋า
อะไร
โอ้ ต้องอยู่ด้วยพม่าหยองกับพม่าโน่แล้วนะครับพร้อม
หูมือเราไม่ได้ยินเลยนะ ไม่ได้ยินเลยหูมือ
10-2
ครับ10-2นะครับ เสิร์ฟมาหยองครับ
หยองยังอยู่ครับ
เอาครับลูกนี้ตามเหยียบ
นี่นะหยองชงได้มาตรฐานเจ้าโน่ไม่มีปัญหาครับ
ทักทาย โมนายนะครับเสียโมยังไม่นอนนะครับ
แต่ยกหัวไว้เชื่อมันเชื่อใจได้ยกหัว
ยกหัวต้องบอกว่ามัน
ยกขาไม่รู้ทางใครทางมัน
ก็ต้องดีกว่าขาเพราะว่ามันถนัดหัว
ใช่ ยกขาตัวใครตัวมัน
ใช่
2-10
ครับ2-10ปั่นไปครับติ๊บรับง่ายๆครับลูกปั่นเอาครับลูกนี้
ได้ครับลูกนี้ครับเตะดีครับลอยรอเลยครับ
อาทิตย์ที่แล้วต้นเกมไปติ๊มแตกเยอะเลยมันเป๋ มันไม่พาเขวหมดเลย
โอ้เหลี่ยมนี้ถ้าเล่นไทยใส่ สบายเลยเข้าถูกเนาะ
แก้ทางมาอยู่แล้ว
10-2
10-2หยอดครับพม่าเปิดยกหัวครับ
หัวเข้าไปถูกไหม
โอ้ติดเกี่ยวครับ
นี่ครับ ลูกนี้เจ้าโนทำไม่แข็งแรงนะลูกทำไม่แข็งแรง
โอ้โห
ลูกทำไปเบาๆเอง ไม่แข็งแรงผมพูดตามตรงเลยครับ
ชิโร่ชิโร่ลืมเสียชิโร่
พอๆกับลูกยิงพื้นนะครับ
เป็นความน่ารักที่หนักหน่วงของฝั่งพม่าหยองกับพม่าโน่
ชิโร่กลับแล้วชิโร่กลับแล้วเหรอ
เท่ากับลูกยิงพื้นเลยครับดูดิจะตั้งครับไม่เลย
ชิโร่น้ำลายกลับแล้วชิโร่น้ำลาย
2-2
11แล้วนะ
11-2นะขาดลอยได้คนละแต้มพม่าเหลี่ยมใสครับเหลี่ยมนี้เหลี่ยมใสทำไมมันแพ้ขาด ไม่เข้าใจ
เกมต่อไปพบกับเชฟกับพี่คาราบาวเจอกับกระติบกันนิดมัดมือครับ จะวิ่งได้หรือเปล่าเกมลูกป่า
ตาเตี้ยมีเศษตังค์ไหมเนี่ยมันจะใส่ซอง
นะ
มันจะใส่ซอง
ถ้าใครกล้าเล่นถ้าเกิดใครกล้าเล่นแต่แรกนะรวยตายเลย
2
ฮะ
ไทยใครกล้าเล่นไทยแต่แรก
ไปโอ้โหลูกนี้
เล่นละมาข้างหนาม
จริง
<laughs> นะ
เตะครับ
สงสารพม่าว่ะ ตายแล้ว โคตรใสเลยถ้าเล่นไทยนะ สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับ
11-2ครับแต้มตัวนี้ครับ โอ้โหลูกนี้ก็ถ้าทำแบบนี้นี่
ณัฐวุฒิใช่ไหมครับ
ยังแข็งแรงเลยครับ
แล้วก็ลูกผู้ชายหัวใจสิงห์
2-11 นะครับแต้มครับไม่ผิดนะไม่ผิด
สวัสดีท่านที่ยังไม่นอนนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนครับ
2ก็ 11-2 2
ยังมีเหลี่ยมมัดแขนนี่ผมจะกลับบ้านแล้วมั้งผมจะอยู่ต้องกลับบ้านไปนอนแล้ว
พร้อมครับ
ป๋าเตี้ยบอกมีเหลี่ยมมัดแขนมัดขาอีกคู่ต่อไป <laughs> เหลี่ยมมัดแขนมัดขานะ ยังไงครับ
มาครับ
เอา
คอเจ้า
เตะมาตรงนี้โอ้โห
เอามือจับเลยครับง่ายดีครับ
เปลี่ยนทรง
หยองบอกเอามือจับ
มันไม่ได้ครับมันเร็วด้วยครับถ้าไม่ตรงหัวก็รับไม่ได้หรอกครับตรงนี้ ถ้าไม่ตรงหัวเรานะทีมาระหว่างกลางเลยนะเร็วด้วยครับ
พร้อมครับ 11-2
11-2
อุ้ย
โอ้พลิกเน็ตครับ
ลูกเสิร์ฟโอ้ยเกือบได้ครับ
เสือโคตรดีเลย
กระตุ้นที่เสิร์ฟเดิน
ลูกเสิร์ฟ
ดีมากติ๊บ
หลายครั้งแล้วนะครับอีโบเสิร์ฟลูกนี้ลูกเดียวเกมนะ
ขึ้นแท่นพอยได้แล้วนะครับโอ้โห
ผมไป
มีอากาศเรียกเจ้ากัน
12-2เลยครับ
แต้มในเกม
ลูกเดียวเกม
เป็นไปได้เหรอนึกว่า
ต่อ 2
ไม่น่าเชื่อครับ
จะถึงฎีกานะครับคู่นี้ครับนี่เสิร์ฟโชว์แล้ว
12-2ครับ
นี่ต่อราคาอะไรเจ้า
ไม่อยากเชื่อ
ไม่ต่อไม่เล่นแล้วครับ
ฮะ
จะไปเล่นทำไมผมเป็นแอดมินผมไม่เล่นการพนัน
อ๋อไม่ได้กำลังลืมไป
ไม่เล่นโอ้ไม่ใช่ไก่แจ้
ผมไม่เล่นคู่นี้ผมไม่เล่นเลย
อ๋อไม่เล่นไม่เล่นครับผมเป็นกลางครับผม
ผมเล่นคู่เดียวเหลี่ยมหัว
FC ทั้งสองฝั่ง
พร้อม2-12
นะครับ ใส่ไปครับลูกนี้
โอ้ยออกไม่
ออก
ก็ออก
ไกลเลยครับ ต่อไปชมเหลี่ยมฮาๆหน่อยนะครับเหลี่ยมมัดมือนะเป็นกระติกนะครับ ติ๊บ
พร้อมนะครับแต้มเดียวเกม
คู่ต่อไปใครเตะครับคู่ต่อไปเป็นมัดแขนมัดขานะครับ
12-2
โอ้โห
น่าจะมีผู้กองหรือพี่เล็กคาราบาวด้วย
กูเดิ มที่สาทรจำได้ไหม
<laughs>
ก็ติ๊บไอ้กับติ๊บไปนิกอะ
อ๋อกระติบกับนิกครับ
ที่มัดเยอะตอนนั้นแหละ
กระติบกับนิก
ใช่กูเดิมอะโย่งกับ
ต่อ 12
กอง
เตะไปครับ
ไอ้
คาราบาว
คาราบาวเล่นคาราบาว
หัวโอ้ครับ
ก็ตอนนั้นที่เล่นคาราบาวชนะใหม่สาทร
ลงมาด้านซ้ายของเจโนครับ
ได้อาชีพคนละพันเลยที่ตอนนั้น
ได้ตังค์ไหมอัดฉีดคนละพัน
เล่นคาราบาวเล่นคาราบาวที่ชนะที่ได้อาชีพคนละพัน
เหรอโอ้ได้อัดฉีดคนละพัน
สาทรนะ
แต้มในเกม
<laughs> อัดฉีดได้คนอัดฉีดคนละพันเลยเหรอ
เออตอนนั้นนะสาขานอกไงสาขานอกแต่คนที่ผมยาวๆเลย
อุ้ย
ได้ไหม
โอ้เกี่ยวได้ครับ
ทำได้ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ
หย่องนี่พรสวรรค์นะ <laughs> แล้วบุรีรัมย์มันได้เตะอย่างเนี้ย
ก็คู่สุดท้าย
ทำไมไม่เจ็บหัวมั้งเหรอ
ก็ต่อมัดมือต่อมัด
นะ
หัวไม่เจ็บมั้งเหรอ
มือ
พม่ามันอืด เหมือนคนไทยนะ
ถามเจ้าแบงค์ไงเจ้าแบงค์บอกว่าเตะ
2
ยังไงครับ
2 ต่อ 12
เกมแค่แพ้ 3เกมรวด FC ทั้ง
เฮ้ย
3โอ้ยโทรศัพท์
เรียบร้อย
เรียบร้อยดี
โทรศัพท์ปาเตี้ย
โอ้เป็นของพวงแล้ว
หักเลย
ยังอยู่
<laughs> หักคอรอ <laughs> เฮ้ยแอดมินไปไหนแอดมินน่ะ
โอ้ย
ใครบอกให้ไปนั่ง แล้วใครบอกให้ไปนั่ง เขาต้องคอยปัดดิปกป้องโทรศัพท์ตัวเอง ไอ้ลักหลับเหรอ
เอามือจับก่อนเอามือจับก่อน
<laughs> ตายครับ
เอามือจับดิเอามือจับถ่ายก่อนเอามือจับอะไรก่อนดิ
ครับ ตาย แล้วแอดมินไปไหนอ่ะ
ฮะ เอามือจับอะไรมันจบก่อนดิล่ะ
ตาย
เลยเหรอ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวไปใส่กาวเอา
2-12
ได้เร็ว
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอามือจับเอาแหม
เอาละ เดี๋ยวเมื่อกี้โดนนะเพจโทรศัพท์เริ่มจะสนุกแล้วนะครับ
ไม่เอามือจับโทรศัพท์แหมไปเฮ็ดอย่างตัวนั้นอยู่เนี่ย
อันตรายนะเตะเขาตรงกลางหักได้นะครับ
ตัวนั้นมันหักเองซื้อ
เอามือจับโทรศัพท์ยืนไทยนะ
แต่ถอยลูกที่5 แต้มในเกม
มันจบก่อนนั่นน่ะ ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
12-2
ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ยืนแม่รักยืนมันนั่งมาได้มันเหลียวมันมุมมาได้ ยืนไว้
2 2
พังหมดครับขากล้องโทรศัพท์นะครับเตะพังหมดเหลี่ยมนี้
ต่อ 12
เอาครับ
2-12อยู่นะครับ
มาอีกแล้วระเบิด
เปลี่ยนส่ง
แต่ละมือจับเอาหลังยัง
นะลูกปั่นของพม่า ตอนนี้เสียนกบุรีรัมย์กำลังนั่งครุ่นคิดอยู่ว่าอยากจะชิงเหลี่ยมใช่ไหม คนมาจากบุรีรัมย์เพื่อมาดูเหลี่ยมนี้ แต้มในเกม 12-2
เสิร์ฟหยอดครับโอ้ เ
แล้วก็เกมขอบคุณทั้งสองทีมงานนะครับ
กมครับ
ตอนนี้ก
ขอบคุณพม่าหย็องขอบคุณโตโน่
ชนะไปนะครับ
เกมครับพม่าได้ 2แต้มนะครับโอเคครับสวัสดีท่านนะครับสวัสดีครับ
น่ารักมากนะขอบคุณทั้งสองทีมงานนะกระติบยักษ์
ชนะไปนะ
แพ้
13
แพ้ขาดลอย
มั่นใจแพ้ แต่ที่เราชนะกระติบบอก
2-13 ได้คนละแต้ม
ไม่เป็นไรครับ
กลับบ้านพม่าวันนี้โอเคถือว่าเจ้ากันไป
เขาบอกออกจาก
เจ๊หยองสำหรับหยองนะส่งทีมงานนะครับเจ๊หยองนะครับ
ออกคนละเซตสวัสดีครับ
จะปวดขาไม่จะเลื่อนลงขา
โอ้โหวันนี้เจ๊หยองมาหลุดฟอร์มนี้อย่างนี้สไตล์
คอยว่าที่ไหนนะเหลี่ยมตะกร้อนะครับ
โปโฟครับ
ขอบคุณ
โคตรจัด
ที่ติดตามรับชมนะครับ
แหม น้อง
ตังโง่นะครับ
ทำ
FC จะได้น้องเหลี่ยมมัดมือนะครับผมสวัสดีครับ
ลูกคิดนะ จากกระโจงอีกแล้วคุณ
เต้ยโดน
ตัวโดนเหรอ
กระเป๋ามัดมือลงมาในสนามได้เลย
เต้ยลองหนึ่ง
เหรอ
แล้วแบ่ง
ลองราคาอะไร
รักก็นายออกเลยว่ะ
กระตุ้นกับมิกระตุ้น